ได้นะพี่สามารถฟัดได้
หนึ่งคนได้ค่ะ
ไหนๆ
แป๊บนึง
ใจเย็นพี่ไม่
มึงเล่นเอ้ยมันไว้มันบอกว่าโนบาโนซองปะ
ต้องเปิดแคร์ก็ได้ ไม่
ไม่หรอก
ไอ้นี่เกลียดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียม ขอเตรียมของก่อน
เราต้อง
เขาปากเกียนเขาเล่นเฉยๆเขาเล่นเฉย
เดี๋ยวก่อนตัวละครจะหมด
เป็น
บอกว่าแป๊บนึง ตัวละครแม่งจะหมดอะไรของมันวะ
ๆเฮ้ยมึงรีบฟังกูมึงรีบกดดีบ้าง
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เราต้องใส่ใจไว้ก่อนเว้ย
ชิบหายกูก็ยังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลย
หรือเผลอๆพี่ริวสถิติมันดีกว่าของเขาแล้ววะ
ฟังอ่อนไง
ไม่พี่อ่อนกว่าแกนะเนี่ยหมื่นหมื่นสี่หมื่นสี่สี่ หมื่นสี่สามสิบเจ็ด ของแกมัน20,000อะ24,000เอ้ย23,000เลยอะ
เดี๋ยวฟางปั๊มไหม
เออ
ไม่ ไอตรงปั๊มอะเขาปั๊มตายอย่างเดียวเลย
No.
ฟังดูพี่ก่อนพี่ตายเยอะกว่าแกเท่าไหร่ กูตายเยอะกว่ามึงแล้วมึงก็ล้าพี่ทุกครั้ง ไม่สนกูเลย
พี่ริวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปเตรียมนี้ตัวเต็ม3 เดือนอาร์ค3เชแท็ก3
แน่ใจ
พี่
แน่
ฟางจะซื้ออะไรนะ1,000อ่ะ
ป้างแกน่าจะพิจารณาใหม่นะอาราเบียนเดือนหนึ่งตัวละครเดือนหนึ่งปืนเลดดอเดือนหนึ่งกับคอปเปิลเดือนหนึ่งอ่ะมึงจะเอาไง
พี่ฟางจะเติม 1,000
เออต่อ
แล้วก็มีหน้ากากสเกเลตันเดือนหนึ่ง
พี่ก็รู้อยู่ว่าผมเล่นคลิปไม่เป็น
บาซูก้าเดือนหนึ่งเอ้ยไม่ใช่บาซูก้า 14 วัน
อ๋อ
มึงจะเอาไง
คือเอาความจริงนะในความรู้สึกนะเล่นโอเอง่ายกว่าคิดอะ
มึงอยากตายใช่ไหม
คิดเล่นง่ายกว่าอีก
โหคิดเก็บเสียง คิดเก็บเสียงง่ายคิดก็ง่าย
เลดอเลดบู
เอาง่ายฟ้าง พี่เล่นได้ทุกปืนอะ
เออก็จริงเล่นได้ทุกปืน
เน้นค่าก็พอ คติ
เล่นเนี่ยแค่แบบแรงๆให้เร็ว
คติ
กดเถอะกด
คติของพี่นะง่ายๆนะ ฆ่าพวกเอง
พี่เขาให้ตาย
ฆ่าพวกเองให้ตายก็พอ กดเลย War Clan ครั้งนี้กูจะฆ่าให้หมด
กด
จริงเปล่า
เปิดจะวอลแค่สองคนนะ
มึงห้ามลานะไอ้ฟาง
ทำเลยนะ
ห้ามลา
เข้าไปคนละทางก็ได้
ว่าไม่ชอบร้ายกับไอแยม
เอ้า
เขาเฝ้ายาวก็ได้
เขาไหนเขาที่เป็นภูเขาอ่ะ
ไม่ว่าจะสูง
เฮ้ย
ควย
Okay.
ผ่าน
มาอ่ะฝั่งฟ้าเหรอฝั่งฟ้าเราก็ต้อง
ขอฟ้า บุกครับ
พี่ริวฟาร์มาใช่ไหม
เออดิก็มึงแนะนำกูอะไอหัวแคน
พี่ริวไป
เออ
เฝ้าสั้นแยมสามแยกเหมือนเดิม
ดูนะ
เจไปกับพี่ริว
ไหนพี่ริวประมาณไหนพี่ริว
มาแพน
ฟาร์มัสไวดิจิตอล
อ้าวพี่ริว
เฮ้ยเจมไอเจมมันเล่นสไนเหรอ
บุก เฮ้ยเจแท็กยาวเฮ้ย
ไอหมามึงเงียบดิ
หมาบ้านแยมนะ
เออ
บ้านเดียวมาแหละ
ทั้งคู่แหละ
ไม่มีบ้านยังไม่เห่าเลย
ยาวอ่ะ
เออ
ไม่มีว่ะ
งั้นก็ยาววิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่มีมาก
ยาวยาวหมด
จิตจิต
ตายแล้วลงไปจุด
อารมณ์กูขอคิวหน่อยกูขอคิวกูขอคิวไอ้สัส
เย้
เย้
ว้า
เดี๋ยวมันต้องมีซาวเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยใช่ไหม
มึงเบียดกูอ่ะ
ใครเร็วใครได้พี่ริว
มึงเบียดกูไอ้ห่า
พี่ริวผมบอกผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งเลย
โอ้พี่ริวเรียกพี่ริวเล่นฟาร์มาอย่างนี้มันก็เล็งไม่ได้ป่ะ
ผมใส่ลั่นมา
เล็งได้เอ๊ะ
นะ
อุ้ย อุ้ย น่า
เด
เจ็บ
พวกกำลัง
สมอลลี่
จะลาพี่ริวอีกรอบนึงเลย
เจ็บ
มึงไม่ต้องลาสัตว์
อันนั้นเล่นคิดใช่ไหมแยม
ใช่แล้ว
เล่นคิดยังเล่น M4
ลอยเลยเยี่ยม
เรียบร้อย
พี่ริวเก็บพี่ริวเก็บ
มา แยมขอคิดหน่อย
ไม่ได้
เย่เย่
ยังไม่ได้
ไม่เป็น
XC ไม่เป็น
ดูกูจะเล่นเร็วให้ถึงที่สุดเลย
ไม่มีคลิปเล่น
พิมพ์55ไปดิ
คือตอนนี้รอพี่ริวตายก่อนเลย
ไอ้สัตว์
แล้วไปแกล้งพี่ริวเก็บหมด
เฮ้ยมันยาวอ่ะเฮ้ยมันเฝ้าระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กล้าไปค่ะ
หรือเปล่า
ยาวยาวยาว
ไม่มีใครไป
โอ้
นั่นอ่อน เอา
ขมุกเขายาว
ไปไหนเอา
ปังปัง
เอา ฟาง
แม่งเก็บหมดไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห
เอา วิ่งวิ่งวิ่ง เหี้ยวิ่ง
วิ่ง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 
กระโดดแกกระโดดขวา ไม่มีเลยไปบี เฮ้ยนั่นเมื่อกี้เห็นเงาลางๆ
ก็หล่อแล้ว
พี่ริว
สมน้ำหน้า
พี่ริว
สมน้ำหน้า
ไม่น่าเลย
โอ้ พี่เกียกจะหล่อแล้วอ่ะคันตา
RIP ริว
เล่นยาวแม่งเลยฮะเออ
เด็ก
พี่เฝ้า
ใกล้ๆแล้ว
แดก
พี่เอ๊เดินเล่นๆดีกว่า
มาละ
อ้าว
ไปแล้วครับผมกลับครับกลับ
ละ ละ
เล่นยาวแม่งเลยฮะเออ
เล่นๆดีกว่า
มาละ
อ้าว
ไปแล้วครับผมกลับครับกลับกลับ
ละ ละ
เฮ้ยเอ้ยท่านเอท่านเอท่านเอ เรียบร้อย
เซอร์ไพรส์มัน
อุ้ยอ้าว ไม่ดูสามแยกค่ะ
โอ้ my god ฉันไม่กล้าไปเลยนะคะ
อยู่ยาวยาวเก็บยาวเร็ว
ดูท่านเอคนนึง้
โอ
เออยาวเลยยาวเลยไล่ยาว
ยาวกลัวอะไร
มึงจะเกลียนทำไมวะมึงแยกคู่ไปเลย
เอ้ยปืนเลยดิโ
กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ห
กลัวอะไรกลัวอะไร
อย่าเต็มเกียร์นี่
ไม่ให้
เอ้ยตอนนี้ปล่อยไปเดี๋ยวเก็บเองหมดโอ้
จ้า
นอน
ให้เขาจัดการเอง
มาทุกพวกเราอยู่ฐาน
ในฐานในฐานในฐาน
โอ้
ให้เจเขาโชว์
มามามา มา
เฮ้ยพี่นิวอย่าไป
โหย
ให้เจเขาโชว์โหดใช่ไหมเจเขาหัวแตก
เออจริง
เซโน
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
โอ้โหปี
เอากำพี่ริว
บอกแล้วว่าอยากไป
โอ้ยสองคนสั้นสั้นสองคน
เอออย่าไป
สั้นสองคนสาหัสคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าใครอ่ะไม่น่าใช่ตัวเต็ม
แม่ง พอมาเล็ดมาแม่งไปตั้ง
ลองสั้นลองสั้น
หาเอ้ย
ไปบีคนหนึ่ง เออนั่นแหละสาหัส
โอ้
เฮ้ยเห็นว่ะ
เอ้ยแยมขวา
เห็นว่ะ
ท่านเอท่านเอ
เย็นเย็นอ่ะไอ้
แม่งแต่แบบดับอนาถมากอะโพะจบ
โต
จะไปลอยซะหน่อย ลาว เจที่ใส่ไม่ดีเลย
บอกเลยไม่ได้แอมหรอกแดม
ไม่โหดไปนะ
ไม่ใช่แอมแล้วนะ
ไม่โหดไปนะพวกกูไปไล่ฆ่าเลย
ไม่โหดหรอก
เป็นฉายาก่อน
เฮ้ยกดเลยกดเลยกดเลยเร็ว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 
ไอ้กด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 
ใส่คุมก่อน
แป๊บนึงหยิบฝรั่งมากินก่อน
ไม่ใส่คุมมันอยู่ไม่ได้
โอ้โหห่วงกินอีก
เราต้องดูแลผิว
ดูแลผิว
เมื่อกี้มันมีกันเหรอวะที่มันไม่ได้เข้าไปอ่ะ
เอ้า
ไอตัว
ทำไมเกมไม่เริ่มอ่ะ
สามบัง
นักถอยหลังไง
เอ้าทำไมเกมไม่เริ่มอ่ะ
มันนักถอยหลัง
มั่ว หัวห้องจะไม่กดเลย
ดู ยกเลิก
โอ้โหไม่กดเลยฟากมึงเมาเลยบ้าฟาก
หมา
ทำไมเขาแบบของเขามันไม่ขึ้นมายกเลิกการ เริ่มเกมอ่ะ
ฟากแม่งเมาอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันค้างวะเอ้ยออกไม่ค้าง โอเค
ค้าง
ไอหนึ่งดอกทองมันเป็น <laughs> มันแน่นิ่งว่ะ
เอ้ยมันยศอะไรนะพี่พูดดังๆหน่อยดิ
เฮ้ย หนึ่งดอกทอง
หนึ่งดอกทอง
อีดอก
เอออย่างนั้นแหละ
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่ สั้นดีกว่า น่าจะบุก
โอเค
เล่นยาว
มาวะ
เราจะปล่อยเจเขาไป
ดอกทองเหมือนเจอ่ะ
ในบีหนึ่ง นั่นในชิบหายโดนฟาร์มา
เย้เราปล่อยเจนะคะปล่อย
Surprise, motherfucker.
โอ้ใครเนี่ย นี่อุ้ยตกใจ <laughs> ไอ้เจ
ในบีในบีในบี
อุ้ยนี่นี่นี่ ยาวยาวยาวมึงก็ลาด
โอ้โห ดูมึง
พี่ริว อ้าว
มากันหมดเลย
ไม่หนุกเลยสาร
คือ
<laughs> จะหนุกได้ไงแม่ง
แล้วกูตายคนเดียวไอ้เจทำให้กูตกใจ
ปั๊มไก่จะชัดชิบหาย
พกไหมพกไหมพกไหม
มา
มาดิพกก็พกมา
ไม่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 
พกก็พกดิมาดิ
ถ้ามาแต่ว่าเอาอะ
หัวแท่นเอหนึ่งระวัง
ไอ โอ้มาพก
มา
พกก็พกดิมา
มา ตาหน้า
อันไหนบอกว่าพกไงฮะ
เฮ้ยก็นี่ไงพกเนี่ยนี่นี่
เหี้ยโคตรพกเลยสัตว์
พกมาค่ะ
แม่งโคตรพกเลย มันโคตรพกแล้วแบบกรึ๊ดมาเลยฮะ
เมื่อกี้มีดอะ
พกปั้นพ่อไปงั้นเหรอไอ้สัตว์
เอามาดิเอา เจ เอามาดิ
มาโคตรรัวพกอะ
พกปั้นพ่อเลยไอ้สัตว์
พี่เดียวดูโฮยามนี่น่ารัก
เฮ้ย ยิงแม่งเลย
มาพกรัวบ้างมาพกรัวบ้าง
พี่เดียวดูโฮยามนี่
นี่พกรัวมาพกรัวเฮียพกรัวมา
ดู
หกนะหกนะ
แม่งพก แม่งพกรัวเลยฮะ
หก เลย
แม่งมาดิพกมาดิไอ้ห่าพก
เขียนได้แล้ว
จุดจุดจุด
ไหนพกมึงไอ้สัตว์ แม่ง
นี่ดูเสนาให้ดี ดูเสนาอันดับ
ดู
พกดีนะ
หนึ่ง
เสนาเป็นตัวอย่าง
พกดีนะ
เอาละ
พี่เดียวดูโฮยามนี่กะลา
อุ้ยพกแม่มึงปืนกลเล่นกลแม่งเลย
อะไรเล่นพกดีเล่นพกดี
ไอพี่ลิว
มันเล่นกลก่อนมันเล่นกลก่อนไอ้ที่สองอะ ฆ่าแม่งเลยแล้วกูค่อยเกรียนมีด
มึงเกรียนฝั่งกูไงมึงเกรียนฝั่งกูไง มึงเกรียนฝั่งกูไง
ลาได้
เป็นการเล่นที่เก่ง
มึงเกรียนฝั่งกูไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องฆ่าไอ้หนึ่งเพชรก่อน
มาอันเนี้ยพกรัวจริง
บุกเลยทิ้งมาเป็นก๊อกแผลเลย
ไม่ใช่ก๊อกอะ ไอเนี่ยอะไร
ดูที่ไง
โอ้
เอาดิ
มาเนี้ยอันเนี้ยพกรัวจริง
โอ้โหโคตรรัว
หัวแตก
เรียบร้อย
หลังอะ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห
หลังเหี้ยอะไร เยี่ยม
เอา
Red team win.
วายควายแพ้พก
ดูยังไม่ได้อะไรเลยดูมันดู
แม่งวายควายแพ้พก
ดูแยมดิ
อ่า
ศูนย์
ไม่ให้กูยิงเลย
แม่งออกได้หัวแทนแบบพี่ริว
เย้